สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะกลับมาเจอกับพีช Wonderpeach นะคะ วันนี้พีชก็จะมาเปิดกระเป๋าให้ชมกันนะคะ เรามาอัปเดตการเปิดกระเป๋าในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมันทรงคุณค่ามากๆ เพราะมันต้องเป็นปีที่น่าจดจำมากๆ everything is so peak ตั้งแต่แบบต้นปี ต้นเดือนมกราต้นเดือนกุมภามีนาตอนนี้ก็คือแบบ โอ้ย เหนื่อย และณจุดนี้เนี่ยเรากักตัวอยู่บ้านนะคะ แต่งตัวสวยทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยก็เตรียมพร้อมตลอดเวลา <laughs> ก็เลยจะมาเปิดกระเป๋าให้ชมกันนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดน้องใบ Celine ที่หลายคนขอรีวิวกันเข้ามาเยอะมากๆเลย อยากให้ทำ What's in my bag อยากให้ทำรีวิวกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะรวบยอดรวบตึงกันในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และน้องเป๋าที่ได้รับการ request เยอะมากๆนะคะ ก็คือนี่เลยจ้า Celine Belt Bag นะคะ อันนี้เป็นไซส์นาโนก็คือไซส์เล็กสุดตอนนี้เลยนะคะ พีชได้มาในออนไลน์ชื่อร้านอะไรแล้วจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นคืออยากได้มาก เป็นคนที่อยากได้แล้วต้องได้อะก็ตามหาตามหาจนเจอร้านนี้พร้อมส่งก็เลยจัดมาเลยนะคะ ราคาจะถูกกว่าในช็อปไทยนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะคะ สีที่ซื้อมาก็คือสี Dune นั่นเอง สียอดฮิตของเขาเลยใช่ไหมคะจำชื่อสีก็ไม่ชัดอีกนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีประมาณสีเบจสีสียอดฮิตเลยแหละ แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการกระเป๋าสีเรียบๆแบบนี้นะคะ ไว้แต่งตัวให้ดูคุมโทน แต่งตัวคุมโทน คุมโทน คุมโทน ไม่ ไม่มีความคุมโทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าชอบแล้วก็รู้สึกว่าสีนี้น่าจะเป็นสีสี basic สีพื้นฐานที่หยิบใช้ง่าย แล้วจริงๆ คือพีชใช้ทุกวันเลยนะคะ เรามาอัปเดตกันดีกว่าว่า What's in my bag ในกระเป๋าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยพกอะไรกันบ้างนะคะ โอเค อย่างแรกเราจะรีวิวกระเป๋าไปด้วยนะคะ กระเป๋านี้จะมาในทรงสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีที่เป็นใส่สายให้ ซึ่งสายนี้สามารถเอาออกได้นะคะ ใครจะถือแบบนี้ก็ได้ แต่พี่รู้สึกว่าด้วยด้วยด้วยทรงกระเป๋าด้วยอะไรอย่างเงี้ย การมีสายมันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ สามารถ cross body ได้ แล้วตัวสายเนี่ยสามารถปรับได้ นี่พี่ยังไม่ปรับไม่สุดนะ แต่ว่ามันก็เป็นไซส์ที่พอดีกับความเตี้ยของเรานะคะ บางคนอาจจะสะพายข้าง บางคนสะพายแบบ shoulder bag บางคนอาจจะสะพายแบบ cross body bag ก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลย แล้วก็ตรงนี้มีหูจับให้ซึ่งก็สะดวกเหมือนกันเวลาที่เราจะต้องการให้กระเป๋ามันอยู่กับตัวกับอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแนบน้องเข้ามาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้พีชแขวนที่เป็นถุงผ้านะคะ อีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นสำหรับปี สองพันยี่สิบ ก็คือถุงผ้านั่นเองค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ไปซื้อของที่ไหนเขาก็ไม่ค่อยมีถุงให้แล้วเนาะ ซึ่งก็ดีค่ะ Save the world จำไม่ได้เหมือนกันว่าซื้อมาจากที่ไหน แต่ชอบตรงที่ว่านางมีห่วงเกี่ยวอันนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นถุงผ้าเออจุฬาหรอ ไม่รู้ว่าซื้อจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันดูแบบฉันรักโลกมาก ส่วนมากก็จะแขวนไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วเนี่ยก็ติดแป๊กเข้าไป จึ๊บ นี่ น้องอาจจะเยินๆเริ่มเลอะแล้วนะคะ เพราะพีก็ไม่ได้ใช้แบบ เป็นกระเป๋าที่เรารู้สึกดีที่ว่าเราไม่ค่อยต้อง take care เขามากด้วยสภาพหนังหรืออะไรแบบนี้มันเป็นหนัง grain นะคะ แต่ว่าไม่ไม่เลอะง่าย ไม่ค่อยดูดสีไม่ค่อยดูดอะไรนะ ใช้งานแบบ ลุยๆได้เลยนะคะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้จะเป็นสาย คือตอนแรกพี่ไม่ชอบอีนี่มากเลยอีหนวดปลาหมึกอีหนวดแมงสาบเนี่ย ไม่ชอบเลยอะเรารู้สึกว่ามันแบบดู เอออะไรไม่รู้แต่ว่าพอมันอยู่ในกระเป๋าใบเล็กเราก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ แต่ว่าตอนแรกที่มันอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่อะตอนนี้ไซส์มันแบบยังใหญ่กว่านี้เราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ได้ซื้อจนรอมันออกไซส์นี้ออกมานะคะ ก็เลยชอบ ตรงนี้จะเปิดอย่างนี้ จึ๊กนี่นะคะ มีแม่เหล็ก แล้วก็เปิดออกมาชะดานมีซิปนะคะ ชอบตรงที่มีซิปนี่แหละค่ะ มันทำให้เป็นแบบเหมือน safe เนาะล็อกสองชั้นอะไรอย่างนี้ เปิดซิปก็เลยครับช่วย ซิปโอเคนะคะ ไหลลื่นดีไม่ติด ถ้าติดอีกนี่กระเป๋าราคาแบบนี้นี่น่าจะแบบเผาโรงงานทิ้งเนาะ จุเต็มพิกัดมากเลย ตอนนี้ก็คือทั้งไวรัสเอยทั้งฝุ่นเอยทั้งเรื่องของ ภาวะโลกร้อนใดๆเอ่ยนะคะวันเดอร์พกทุกอย่างก็ค่อนข้างจริงจังนิดนึง อย่างแรกอันนี้เพิ่งใช้เลย เป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ก็เวลาที่เราใช้เสร็จเนี่ย พีชจะพับให้ เขาเรียกอะไร พีชจะพับให้ด้านที่มันต้องอยู่ข้างนอกอะอยู่ข้างในอย่างนี้นึกออกใช่ปะแล้วเวลาเราใส่เราก็จะกางอย่างนี้ ฝุ่นมันก็จะแบบปิดอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในซองพลาสติกอะไรก็ได้ มันจะได้ไม่ต้องเลอะในกระเป๋านะคะ หน้ากากอนามัยที่หาซื้อยากยิ่งกว่าทองแล้วนะจ๊ะตอนนี้ ใครกักตุนก็ไม่รู้ ใครกักตุนบ้า ใครกักตุนไม่มี หนูไม่ได้พูดอะไรนะคะ หนูไม่พูดเลย โอเค ชิ้นต่อมานะคะ เป็นทิชชู่เปียกนั่นเอง เดี๋ยวนี้ไปไหนก็ ห้องน้ำ บนโต๊ะ ทุกอย่างแบบต้องเช็ดอะรู้สึกว่าแบบ ไม่เคยไม่ได้เป็นคนสะอาดขนาดนี้พูดเลย ไม่ไม่ได้เป็นคนสะอาดขนาดนี้วันวันอาบน้ำวันละครั้ง แต่เดี๋ยวนี้สะอาดขึ้นมากเลยนะคะ ก็ของซ่อมเน่นะคะ อะไรก็ได้ที่ทุกคนคิดว่ามันหาซื้อง่าย เพราะอีนี่ก็แพงๆเหลือเกิน แล้วก็ มีอะไรต่อล่ะ เอามือถือแล้วกันนะคะ ตอนนี้ใช้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro นะคะ เคสน่ารักเนาะ คือพี่ซื้อเพราะว่ามันมีคำว่า peachy somewhere นี่นี่นี่ peachy baby นี่อยู่ตรงเนี้ย น่ารัก แล้วก็เป็นลูกหมูนะคะ แบบสำรองนะคะ พกอันเล็กเพราะว่ามันจะได้ไม่หนักกระเป๋า นี่ก็หมื่นประมาณหมื่นมิลลิแอมชาร์จได้ประมาณสองครั้งนะคะ น่ารักเนาะของ บี บี แอล แล้วก็ติดสติกเกอร์เอาค่ะ แล้วก็มีแว่นนะคะ นี่เป็นซองแบบกากๆเอามาใส่นะคะ แว่น แว่นนี้ซื้อเพิ่งซื้อมาไม่นานนะคะ แล้วก็เป็นอันที่เห่อที่สุด ก็คือน้องแนวอันนี้นั่นเองค่ะ ชอบ แล้วก็มี นี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ความแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ของบ้านครีมนะคะ คือซื้อที่สนามบินแล้วเดินทางใช่ป่ะ แล้วแบบเฮ้ยมันหอมมากเลยอยากได้มาก ก็ต้องมาตามหาต่อกันใน ไอ จี พบว่า อ๋อ มันคือของร้านบ้านครีมอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แล้วพี่ก็เลย กักตุนค่ะดิฉันกักตุนมาประมาณสิบอันก็คือแจกคนรู้แบบเขาเรียกนะคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าเราก็อยู่หลายคนใช่ไหมแล้วก็มันหอมกลิ่นแตงโมมากเลยมีหลายกลิ่นมากเลยแต่พี่ชอบกลิ่นแตงโมที่สุดนี่แล้วก็มีอันนี้เป็นสเปรย์พ่นนะคะแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ของยี่ห้อ Life Saver นะคะหน้าตาแบบนี้โอ้มันก็ดูสวยดีแล้วอันนี้มันเป็นกลิ่นยูคาลิปตัสจ้ะทุกคนก็ใช้ฉีด ปิ้วปิ้วปิ้วฉีดทุกสิ่งอย่างนะคะระวังโดนกระเป๋าด้วยค่ะ สิ่งที่เราคู่ควรค่ะสมัยนี้คือต้องพกสองสิ่งนี้มากๆเลยเคยเป็นไหมใส่หน้ากากนานๆแล้วมันเวียนหัวคือพีทแบบไม่ชอบมันเป็นความอบมันเป็นความอะไรอย่างเงี้ยไม่มีวันชินฉันไม่ชอบ feeling นี้เลยก็เลยต้องมียาดมต่างๆแล้วตอนนี้เราอัปเกรดเป็นน้ำมันเขียวค่ะทุกคนอันนี้ดูพี่เต้ยจรินพรเขาพกน้ำมันเขียวแล้วก็แบบน้ำมันเขียวคืออะไร แล้วหลังจากได้รู้จักกับน้ำมันเขียวดิฉันก็เป็นแฟนแฟน lover ของน้ำมันเขียวแล้วค่ะคือกลิ่นมันแบบ เฮ้ย เฮ้ยดีรู้สึกแบบหายเวียนหัวเดี๋ยวนี้อ่านข่าวเสพข่าวตลอดเวลาไวรัสโควิดโน่นนั่นนี่คือแบบ เวียนหัวมากกระเป๋าเงินนะคะก็ยังใช้ Chanel ใบเดิมนี่อันนี้เป็น card holder ซึ่งมันเล็กมากเลยจริงๆมันเล็กเกินไปเกินกว่าแบงค์ไปทำให้พี่ต้องพับแบงค์สามทบนะคะ <laughs> แต่ก็ใช้ได้เพราะรู้สึกว่ามัน compact ดีแล้วก็แล้วก็ชอบอะยังไม่คิดจะเปลี่ยนกระเป๋าตังค์นะคะยางมัดผมนะคะมีแป้งพัฟของ Canmake ที่เอาไว้ส่องกระจกแล้วไว้เติมแล้วก็มีสายชาร์จแบตเตอรี่ <laughs> อันนี้พกไว้เวลาขับรถนะคะมันเป็นแม่เหล็กแล้วก็เดี๋ยวใส่ไว้หลังเคสมันก็จะแปะกับ เขาเรียกอะไรใส่เลยแล้วกันตอนแรกว่าจะใส่แล้วก็ลืมนี่นะคะเราก็จะใส่ไว้อะไรประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปตัดพลาสติกมันออกก่อนมันยังงงๆอยู่นะคะแล้วก็มีกระเป๋าใบนี้นะคะนี่หมดแล้ว จุมากจุแบบเอ้ยจุจริงดีจังแล้วก็เป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ no ช่องใดๆทั้งสิ้นประหยัดงบสุดๆไม่มีการตัดต่ออะไรเพิ่มเติมเลยคือโล่งมากถุงผ้าไหมพกอะไรอย่างเงี้ยพกถุงผ้าดีกว่าปะ <laughs> ใหญ่กว่าอีกแต่ก็นั่นแหละค่ะเพื่อความสวยงามนะคะเราเราใช้ตอนไปเที่ยวเกาหลีแล้วเราชอบมากเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ work มากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสารพัดประโยชน์ของ Wonder แล้วค่ะถึงแม้กระเป๋าจะมอมแมมนิดนึงนะคะแต่ก็น่ารักดีอ่ะอันนี้คืออะไรวะ ปากกาไฮไลท์แล้วก็ปากกานะคะ โบดิโอ นี่เผื่อแบบว่าจังหวะอยากจะแบบเติมความ cute ให้หน้าให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะผูกโบนะคะแต่ตอนนี้คือมันแบบเละตุ้มเป๊ะมากเลยอะแล้วก็มีดินสอเขียนคิ้วนะคะอันนี้เป็นเคสน่ารักไหมเคส AirPods ติ้ง หายไปไหนอันนึงวะ นี่แหละค่ะน่ารักมันเป็นเคสชานมไข่มุก <laughs> แล้วก็มีสิ่งนี้เป็น card reader นะคะที่เอาไว้ใส่เสียบกับมือถือเนาะเวลาเราไปงานไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราถ่ายรูปแล้วเราก็จะได้ลงได้เลยเงินนิดหน่อยนะคะเผื่อว่าแบบจังหวะไม่ได้พกเงินสดอะเศษเงินอะไรพี่ก็จะไม่ค่อยใส่ไว้ในกระเป๋านี้เนาะเพราะมันแบบมันจะหล่นก็ใส่ไว้ในกระเป๋านี้นะคะก็มีอยู่สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบบาทแล้วก็นี่ค่ะ hand cream นะคะอันนี้ของ Chanel Le Lift นะคะนี่เป็นน้องไข่คือมันดีมากเลยทุกคนมือมันนุ่มแล้วด้วยความที่ตอนนี้เราต้องล้างมือบ่อยใช่ไหมคะก็ พบว่ามือมันมีความแห้ง เฮ้ย hand cream นี้ดีมากเลยอะ ลิปนะคะอันนี้ของ แม็ก เนาะสีมันน่ารักดีแบบเอาไว้เติมให้ปากมันดูไม่ซีดนะบางทีเราออกไปข้างนอกเราก็ไม่แต่งหน้าอะไรมากมายแล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นเอาไว้เช็ดเลนส์มือถืออะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะลูกอมนูดไว้กินเวลาที่แบบไปกินอะไรมาแบบไอ้ยาปลาร้าไอ้ยากระเทียมไอ้ยาลูกโต๊ะไอ้ยาเม็ดแล้วนี่นะคะ เราก็ช่วยได้ ลูกอมอีกอันนะ <laughs> เวลาได้ฟรีจากร้านอาหารมาก็จะแบบ happy มีความสุขมีกิ๊บดำนิดหน่อยคาถาบูชาไอ้ไข่เว้ยก็มีกับเขาด้วยนะคะได้มาก็พกไว้แหละเพราะว่าเอาตรงเราก็ค่อนข้างจะนับถือนิดนึงเนาะนิดนึงอะนับถือจริงจังมากเลยเรียบร้อยค่ะนี่นะคะก็คือกระเป๋า Celine นะคะ Belt Bag Size Nano นะคะที่พีชใช้ตอนนี้ชอบมากๆชอบแบบชอบมากๆจริงๆนะคะมันสามารถที่จะแบบชิลก็ได้ไปเที่ยวก็ดีนะคะนี้คือเราแบบเป็นกระเป๋าใบโปรดของพีชเลยในปีนี้คือซื้อมาแล้วรู้สึกคุ้มค่ามากๆนะคะราคาจะอยู่ถ้าพี่จำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณสี่ ห้า หกหมื่นประมาณเนี้ยจำไม่ได้จริงๆนะคะก็ปีที่เราซื้อกระเป๋าไปหลายใบเหมือนกัน <laughs> แต่ส่วนมากพี่ก็ซื้อมือสองหรือไม่ก็ use like new หรือไม่ก็จริงๆก็คือต้องหาแบบร้านไหนที่ราคาดีแล้วเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นร้านที่แบบเรา เราดูรีวิวเราดูอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละหลายๆอย่างนะคะแต่พี่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อร้านประจำใดๆไม่มีร้านประจำใดๆนะกระเป๋ามือสองเราไม่รู้ว่าเป็นของใครเราไม่รู้ว่ามาจากไหนก็ถ้าดูไม่เป็นจริงๆซื้อมือหนึ่งเถอะค่ะจะได้ไม่โดนหลอกเนาะวันนี้นะคะพี่ก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย